เพราะเป็นการเจอกันของยอดทีมจากลาลิก้าพบกับทีมชั้นดีจากเซเรียอา กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้ผมก็มีคู่ที่น่าสนใจจากทางนัดกระชับมิตรมาฝากด้วยกันห้าคู่ ก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกของเรากันเลย คู่แรกของเราโยโกฮาม่าเจลีกพบกับแมนซิตี้เตะกันในเวลา ห้าโมงเย็น คู่นี้นะครับก็เคยพบเจอกันมาในกลางปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นทางฝั่งของแมนซิตี้ที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม และเราก็มาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของโยโกฮาม่ากันก่อนเลยนะครับผม โดยฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะไปสอง เสมอหนึ่ง และแพ้ไปสอง นัดล่าสุดนะครับก็เอาชนะเซลติกมาได้ หกประตูต่อสี่ และมาต่อกันด้วยฟอร์มห้านัดหลังสุดของเรือใบสีฟ้าอย่างแมนซิตี้กันบ้าง ชนะไปสาม เสมอหนึ่ง และแพ้ไปหนึ่ง ซึ่งนัดล่าสุดนะครับก็สามารถเอาชนะอินเตอร์มิลานมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเอง และในส่วนของคู่นี้นะครับ ถึงแม้ว่าโยโกฮาม่าจะเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งในเจลีกเลยก็ตาม แต่ผมก็ขอให้ทางแมนซิตี้ที่มีดีกรีสามแชมป์ในซีซั่นที่ผ่านมา จะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง และมาต่อกันที่คู่ที่สองของเรากันเลยนะครับผม เลสเตอร์ซิตี้พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เตะกันในเวลา ห้าโมงเย็น ผลที่เคยพบเจอกันมาในคู่นี้ในห้านัดหลังสุด ก็เป็นทางฝั่งของสเปอร์นะครับ ที่สามารถเอาชนะไปได้ถึง สี่ นัด และอีกหนึ่งนัดก็ซึ่งเป็นนัดล่าสุดด้วยก็เป็นทางฝั่งของเลสเตอร์ ที่สามารถจะเอาชนะไปได้หนึ่งนัด และเราเข้ามากันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลย โดยห้านัดหลังสุด ชนะไปสาม เสมอหนึ่ง และแพ้ไปหนึ่ง นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะอูดเฮเวอรี่เลเว่นมา สี่ประตูต่อสอง และมาต่อกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางสเปอร์กันบ้าง ชนะไปสอง แพ้ไปสาม นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเวสต์แฮมมา สองประตูต่อสาม สำหรับคู่นี้นะครับผมก็เตะกันที่บ้านเราด้วย ซึ่งทางเลสเตอร์เองถึงแม้ว่าจะตกชั้นไป แต่ก็ได้มีการเสริมทัพเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่ทางสเปอร์เองก็มีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะดีกว่าพอสมควร ซึ่งผมก็ขอให้ทางสเปอร์ที่จะสามารถเอาชนะไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง และเราก็มาต่อกันที่คู่ที่สามของเรากันเลยนะครับผม ฟูลัมพบกับเบรนท์ฟอร์ดเตะกันในเวลาตีสาม ผลของห้านัดที่เคยพบเจอกันมาก็ต่างฝั่งต่างเอาชนะไปมา โดยที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับสามารถเอาชนะไปได้ถึงสามนัด และฟูลัมเอาชนะไปได้สองนัด ซึ่งนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่สามารถเอาชนะฟูลัมไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง และไปกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟูลัมกันก่อนเลย โดยห้านัดหลังสุด ชนะไปสอง เสมอหนึ่ง และแพ้ไปสอง ซึ่งนัดล่าสุดก็แพ้ให้แมนยูมาสองประตูต่อหนึ่ง ต่อโดยฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดกันบ้าง ชนะไปสาม เสมอหนึ่ง และแพ้ไปหนึ่ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เสมอกับบอร์แฮมวูด ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สำหรับคู่นี้นะครับผมก็เป็นทีมที่อยู่กลางตารางทั้งคู่เลยนะครับผมเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ค่อนข้างที่จะมีฟอร์มและภาษีที่ใกล้เคียงกันมาก และสำหรับคู่นี้นะครับผมผมก็ขอให้เสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และมาต่อกันที่คู่ที่สี่ของเรากันเลยนะครับผม นิวคาสเซิลพบกับแอสตันวิลล่าเตะกันในเวลาหกโมงเช้า ห้านัดที่เคยเจอกันมาทั้งสองทีมนะครับก็สามารถเอาชนะไปได้ทีมละสองนัดเท่ากัน เป็นการเอาชนะในบ้านของตัวเองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัด ซึ่งนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งของแอสตันวิลล่าที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ ไปกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของนิวคาสเซิลกันก่อนเลย โดยฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะไปสาม เสมอสอง นัดล่าสุดก็เอาชนะเรนเจอร์มาหนึ่งประตูต่อสอง และฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่ากันบ้าง ชนะไปสอง เสมอสอง และแพ้ไปหนึ่ง นัดล่าสุดก็เสมอกับวอชอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในส่วนของคู่นี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจและน่าสนุกกันเลยทีเดียว พอฟอร์มเนี่ยไม่ห่างกันมากสูสีกันด้วย แม้ซีซั่นที่ผ่านมานิคัสถึงแม้ว่าซีซั่นที่ผ่านมานิวคาสเซิลจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียว ทางแอสตันวิลล่าก็ไม่น้อยหน้าด้วยเช่นกัน ในคู่นี้นะครับผม ผมก็ขอให้ทางนิวคาสเซิลที่จะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง และมาต่อกันที่คู่สุดท้ายของเรากันเลยนะครับผม เรอัลมาดริดพบกับ เอ ซี มิลาน เตะกันในเวลา เก้าโมงเช้า ผลของห้านัดที่เคยพบเจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดที่เอาชนะไปได้สามนัด และเป็นของ เอ ซี มิลาน หนึ่งนัด แล้วก็ได้เสมอกันไปหนึ่งนัด ซึ่งเป็นนัดล่าสุดที่ผ่านมาด้วย และมากันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดกันก่อนเลย ชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็เสมอกับบิลเบามา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต่อด้วย ห้า นัดหลังสุดของ เอ ซี มิลานกันเลยนะครับผม ชนะไป สี่ แพ้เป็น หนึ่ง ซึ่งนัดล่าสุดก็ถล่มเอาชนะลูเมซานมา เจ็ด ประตูต่อ ศูนย์ สำหรับคู่นี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะเป็นการเจอกันของยอดทีมจากลาลิก้าพบกับทีมชั้นดีจากเซเรียอา ในผลของคู่นี้นะครับผมผมก็ขอให้ทางเรอัลมาดริดที่จะสามารถเฉือนเอาชนะ เอ ซี มิลานไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ